มาเบิงการจัดงานของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เรื่องของการเชิดชู สั่งเทียนนะคะ เมืองอุบลราชธานี ซึ่งเพิ่นมีการจัดงานวันเชิดชูช่างเทียนพรรษาอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนปราชญ์แห่เทียนเมืองอุบลนั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่วิหารพระเจ้าใหญ่องค์หลวง วัดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายและก็จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานวันเชิดชูช่างเทียนพรรษาอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ซึ่งก็มีนายสมเพชรสอยสักคู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวพิทยาชยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนายบุญท่านฉลวยศรีปราชญ์เมืองอุบลนายสุรพลสายพันธ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสั่งเทียนพรรษาอุบลราชธานีและกะภาคีเครือข่ายร่วมในพิธีบังสุกุลพิธีบายศรีสู่ขวัญสร้างเทียนพรรษานั่นเองค่ะสำหรับงานวันเชิดชูช่างเทียนพรรษานะคะหรือว่างานวันเชิดชูบูชาบรรพชนเทียนปราชญ์แห่เทียนคู่เทียนและกะสั่งเทียนพรรษาอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับว่าเป็นการจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสอง นะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สืบเนื่องกันมาแล้วในการประชุมของคณะกรรมการโครงการ หนึ่งร้อยเอ็ด ปีเทียนพรรษาอุบลราชธานีอู่อารยธรรมอุษาคเนย์โดยคณะวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเครือข่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเพิ่นกระจัดคือกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งก็มีมติการทำบุญนะคะก่อนวันเข้าพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและก็แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนเทียนปาดแห่งเทียนคู่เทียนสั่งเทียนพรรษาอุบลราชธานีนะคะซึ่งเพิ่นกะกำหนดจัดงานทำบุญนะคะตามเก้าเจ็ดเก้าของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งทรงประสูติเมื่อสมัยพุทธกาลในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเวลาเจ็ดนาฬิกาของทุกปีค่ะซึ่งเพิ่นกะกำหนดจัดขึ้นอยู่ที่วัดหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีจะมีการจัดงานประเพณีแห่เทียนเขาพรรษาเมืองอุบลราชธานีนะคะภายใต้ชื่องานหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะคะทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาซึ่งก็มีกำหนดที่น่าสนใจโดยเฉพาะวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่คุมวัดต่างๆ
ครับ
นะคะจะเอาเทียนที่มีการแกะสลักจาก พลังแห่งความสามัคคีของคนในชุมชนนี่แหละนะคะไปร่วมกันนะคะไปร่วมเทียนกันในวันอาสาฬหบูชานะคะส่วนวันที่สองค่ะวันที่สองก็คือวันแห่
อืม ครับ
วันแห่ก็จะตรงกับวันเข้าพรรษาและกับวันที่สามสิงหาเป็นวันโชว์เทียน
อืม
นะคะโชว์หมายความว่า ผ่านการชนะเลิศมาแล้วนะคะนอกจากหูแล้วว่าเทียนวัดใดคุ้มวัดใดได้ชนะเลิศรองชนะเลิศนี่คือวันที่สามนะคะผล
ครับ เพิ่นก็สิเอาไปตั้งไว้ให้พวกเราถ่ายรูป
ผลผลการตัดสินก็จะออกมานะคะหลังจากจบงานไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้เก็บเทียนไปเลยเพิ่นก็จะมีการไปโชว์นะคะในสถานที่ต่างๆนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมาเบิ่งมาติดตามได้คือกัน
แม่นครับ แม่นครับ เพิ่นก็สิตั้งไว้โดนอยู่เดะพี่กุ้งเกือบเป็นเดือนแม่นบ่ครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอากาศบ่ร้อนก่อนเทียนละลายก่อนเพิ่นก็สิ อ่า ก็สิโชว์ไว้นั่นล่ะนะครับ
ค่ะ